ก็ กราบขอครูบาอาจารย์นะครับวันนี้ลูกเป็นอย่างนี้เลย เข้ามาถึงครับ ในประวัตินะครับหลวงพ่อกบนะครับท่าน บูชากสิณไฟนะครับ เขาเรียกว่ากสิณไฟครับ ครับ ครับ สวัสดีครับ พบกับเราเช่นเคยนะครับ ช่องเที่ยวไปเรื่อย Travel ครับ สำหรับวันนี้นะครับเราจะไปกันที่ วัดเขาสาริกาครับ เราจะไปกราบนะครับหลวงพ่อกบนะครับ ที่วัดเขาสาริกานะครับ ที่จังหวัดลพบุรี ไปกันเลย ครับเส้นทางก็เข้ามานะครับก็เข้ามาหน่อยนึงนะครับ นี่เป็นหมู่บ้านเขาสาริกานะครับทางนี้ ก็สำหรับทางเข้านะครับเราเข้ามาในหมู่บ้านนะครับก็เป็นถนนเล็กนิดนึงนะครับก็ขับรถระมัดระวังด้วยนะครับค่อยๆไปครับ นะครับเข้ามาเรื่อยๆนะครับวัดจะอยู่สุดทางเลยนะครับวัดเขาสาริกานะครับ วัดเขาสาริกา นะครับเราขับเข้ามาตรงเรื่อยๆเลยนะครับ นี่ครับก็จะเจอเลยครับอ้าวนี่คือวัดเขาสาริกานะครับไปกันเลยครับข้างหน้าวัดนะครับสวยงามมาก นะครับก็จะมีรูปนะครับ รูป ปั้นหลวงพ่อกบเลยนะครับ นั่งอยู่ข้างนอกครับ นี่ครับก็จะเป็นรูปอย่างนี้เลย เป็นรูปนี่เป็นเรือป่ะเธอ
อืม
เรือสำเภาเหรอเป็นรูปเรือเลยครับ นี่ครับเดี๋ยวเราก็หาที่จอดได้เลยครับตามสะดวก
ไม่จอดนี่ใต้ต้นไม้น่ะถอยออกไป
ก็นะครับ ก็สวัสดีครับก็ ตอนนี้เรามาอยู่ที่วัดแล้วนะครับวัดเขาสาริกานะครับเดี๋ยวเราไปกันเลยครับเดี๋ยวเราพาขึ้นไปกบนะครับ ขึ้นไปกราบสรีระหรือว่าขึ้นไปกราบรูปปั้นนะครับขององค์พระกบนะครับ ทางขึ้นก็จะมีองค์พระสังกัจจายนะครับ โอ้ เป็นแบบนี้ นี่ก็จะเป็นช่างทาสีอยู่นะครับทาสี ไหนครับ ครับก็ ทางขึ้นนะครับก็จะมีมังกรสองฝั่งนะครับ
อืมก็ฝัง
นะครับเข้ามาถึงก็จะเป็นอย่างนี้เลย นะครับเดี๋ยวผมพาเดินชมนะครับ ก็ กราบขอครูบาอาจารย์นะครับวันนี้ลูกหลานมาทำช่องนะครับ ขออนุญาตถ่ายทำวิดีโอนะครับหลวงพ่อครับ ครับก็จะเป็นอย่างนี้เลย เข้ามาถึงครับ ในประวัตินะครับหลวงพ่อกบนะท่าน บูชากสิณไฟนะครับ ก็จะมีไฟในการเพ่งกสิณไฟนะครับแล้วก็บูชา เดี๋ยวเรามาจุดธูปสักการะหลวงปู่ก่อนดีกว่าครับ ก็สำหรับการเราจุดธูปขอพรหลวงพ่อแล้วนะครับ ก็ผมจะพาเดินชมนะครับ ก็อยู่ประมาณนี้นะครับทางขวามือนะครับก็จะเป็นองค์เจ้าแม่กวนอิมนะครับ ทางขวามือก็จะเป็นองค์เจ้าแม่กวนอิมครับนี่ก็จะเป็นรูปนะครับ ของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ ก็ดูนะครับ ท่านนะครับจะ มีหลวงพ่อโอภาสีด้วยนะครับหลวงพ่อโอภาสีนะครับ ขอระฆังขอระฆังนะครับเพื่อให้ท่านรู้นะครับว่าเราลูกหลานมากราบบูชากราบขอพรนะครับว่าผ่านไปผ่านมานะครับ ครับ ก็มาเคาะระฆังนะครับ ท่านจะได้รู้ว่าเราลูกหลานนะครับมากราบขอพร ครูบาอาจารย์นะครับขอให้ มีความโชคดีสวัสดีมีชัยนะครับทำอะไรก็แล้วแต่ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะครับ สาธุนะครับก็จะเป็น อันนี้จะเป็นองค์หลวงพ่อโอภาสีนะครับ ครับขอให้ช่องลูกหลานนะครับปังๆนะครับมีคนเข้าดูเป็นหมื่นๆเป็นล้านๆคนนะครับหลวงพ่อครับสาธุ ครับก็ ครับขออนุญาต ลูกหลานขออนุญาตถ่ายทำคลิปวิดีโอนะครับเพื่อไปเผยแพร่นะครับขอให้ช่องลูกหลานมีคนดูมีคนติดตามนะครับขอให้ช่องลูกหลานเจริญ นะครับขอให้มีคนดูติดตามเป็นล้านๆซับนะครับสาธุครับก็มากราบขอพรนะครับก็จะเป็นเกี่ยวกับ รูปนะครับทางนี้ จะเป็น รูปพระนะครับ ครับความ ใครเข้ามาก็จะรู้สึกถึงความเข้มขลังนะครับว่า ความศักดิ์สิทธิ์อะครับ หลวงพ่อแกชอบบูชาไฟนะครับ เขาเรียกว่ากสิณไฟครับ นะครับ ครับ โอ้โหสำหรับนี่องค์หลวงพ่อโอภาสีนะครับ นะครับก็จะเป็นรูปเก่า ครับ ก็โบราณ เข้มขลังมากครับคือรู้เลยนะครับว่ามีความ คือรู้ถึงความศักดิ์สิทธิ์เลยครับอันนี้ก็จะเป็นโอ่งปูนแดงนะครับท่านหลวงพ่อจะชอบนะครับแล้วก็จะมีเกี่ยวกับน้ำมนต์นะครับเป็นน้ำมนต์นะครับน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์นะครับ กลับมาเธอ จะมีแผ่นทองเปลวนะครับปิดทองหลวงพ่อนะครับ การบูชาหลวงพ่อนะครับ แผ่นทองเปลวนะครับนี่ก็จะเป็นรูป น่าจะเป็นกบอะไรสักอย่างนะผมไม่แน่ใจต้องไปหาข้อมูลมา เป็นการถวายครับ นะครับเดี๋ยวเรามาปิดทององค์หลวงพ่อ ครับ นี่ก็จะเป็นเหมือนกับ น้ำปูนนะครับในการถวายนะครับผม ท่านน่าจะชอบนะครับก็ ครับ กบครับ ปูนแดงนะครับ ครับ ครับผม ก็เป็นการบูชานะครับ องค์หลวงพ่อนะครับ การปิดทองคำเปลวนะครับ เป็นการปิดทองคำเปลวนะครับ จตุ นะครับก็จะเป็นเกี่ยวกับปูนแดงนะครับ ครับ การถวายครับ การบูชานะครับอย่างหนึ่งของท่านนะครับ ก็ ช่วยถ่ายรูปหลวงพ่อหน่อย เนี่ยถ่ายรูปหลวงพ่อหน่อย บอกหลวงพ่อนะถ่ายรูปอ่ะ นะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับคาถาก็จะมีเกี่ยวกับคาถาองค์หลวงพ่อกบนะครับแล้วก็หลวงพ่อโอภาสีนะครับใช่ไหม นะครับ คือพูดถึงว่าความเข้มขลังและความเก่าคือเข้ามารู้ได้เลยครับ ถ่าย
หาที่เห็นข้างนอกเลย
นี่ให้เนี่ยถ่ายแบบเนี้ยตรงเนี้ย ให้ติดตะเกียงว่า แนวเอาแนวนอนแนวนอน แล้วก็ถอยไปให้ถ่ายแบบตรงนี้ครบๆเลย จะเอาไปเป็นหน้าปกนะ ครับนี่ก็จะเป็นวัตถุมงคลทางวัดนะครับ วัตถุมงคลทางวัด ครับ นี่ครับ วัตถุมงคลทางวัดนะครับก็จะมีรูปองค์หล่อรูปหล่อบูชา นะครับ ก็จะมีทั้งองค์หลวงพ่อกบนะครับแล้วก็หลวงพ่อโอภาสีครับ รูปภาพเก่านะครับ คือมีความขลังอยู่ในตัวแล้วครับรูปภาพใหม่ถึงว่าไม่ได้ปลุกเสกแต่ก็มีความหวังในตัวนะครับมีความศักดิ์สิทธิ์อยู่ในตัวนี่เป็นรูปภาพเก่าโบราณนะครับที่จะน่าจะทันหลวงพ่อ นะครับนี่โอ้สวง นะครับเก่าโบราณมากครับคือเข้ามารู้สึกได้เลยนะครับถึงความเข้มขลังแล้วความแบบ เข้าใจว่าผมเข้ามาแล้วผมต้องขนลุกเลยนี่เรื่องจริงนะครับประสบการณ์จริงเลย นะครับ ครบ ก็สำหรับเราครับกราบ รูปโบราณของท่านแล้วนะครับรูปหล่อท่านแล้วนะครับรูปหุ่นท่านแล้วนะครับแล้วก็ไปดูกันต่อครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ พูดถึงว่าเข้าไปข้างในรู้สึกร่มเย็นนะแต่ข้างนอกอากาศอาจจะแรงนิดนึงครับ ครับนี่เป็นพระ สมเด็จพระบรมครูนะครับแล้วก็ หลวงพ่อกบนะครับเดี๋ยวผมพาไปเดินดูเรือสำเภาดีกว่า เข้าทางไหนทางนี้นะ เป็นเรือสำเภาอ่ะ ขออนุญาตนะครับ ถอดปะ ต้องถอดแล้วมั้ง
ออกแล้วมันออกไม่เนี่ย
ถอดรองเท้าก่อนนะครับ ครับ ก็ เปิดลงไปได้นะครับดูข้างล่างได้นะครับ เดี๋ยวผมลองดูข้างล่างให้ครับไม่ต้องเข้าไปลึกนะครับ ก็ให้ดูครับข้างล่างก็จะเป็นเรือนะครับเป็น ฝุ่นนะครับมากกล้อง ก็สามารถเดินลงไปดูได้นะครับว่าเป็นยังไงนะครับท้องเรือ ไปเดี๋ยวเดินดู ครับ เป็นรูปหล่อเรือ สำเภาอะครับ นะครับ ครับก็จะเป็นรูป
เป็นน้ำเป็น
ที่ช่างสำเภาทองหนึ่ง
ข้างล่างเป็นน้ำ
ทองหนึ่งหนึ่งทองช่างเขาช่างมันนะครับ ครับเป็นเรือสำเภาใหญ่นะครับ นะครับก็ประมาณนี้นะครับ ปิดเลย ก็เป็นเรือสำเภาครับเป็นเรือสำเภาการจำลองเรือสำเภา ก็สำหรับ ภายในวัดก็จะ เงียบสงบครับเงียบสงบ นี่ครับเป็นกุฏิสงฆ์ นี่ครับเป็นศาลาการประเรียนครับ ครับแล้วเป็นเรือสำเภา ก็ใหญ่นะพูดถึงเมื่อกี้ผมที่ผมเข้าไป ครับ เป็นมณฑปนะครับหลวงพ่อกบ เป็นกุฏิหลวงพ่อท่านนะครับ ทางนี้ ก็จะมีข้างหน้าเลยข้างหน้าก็จะเป็นรูปนะครับ รูป อนุสาวรีย์ท่านนะครับ ประกบ ผมให้ดู โอ้ใหญ่นะ โอ้โหเข้ามากราบขอพรกันได้นะครับหลวงพ่อครับ นะครับ ที่วัดก็ พูดถึงว่าวัดก็ไม่ใหญ่มากนะครับก็อยู่ประมาณนี้นะครับ นี่เป็นแผนที่นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับพามากราบนะครับองค์หลวงพ่อกบนะครับแล้วก็หลวงพ่อโอภาสีนะครับ ใครมาจังหวัดลพบุรีก็สามารถแวะมากราบขอพรหลวงพ่อท่านได้นะครับจะทางบนกุฏินะครับทางวัดนะครับวัดเขาสาริกานะครับใครมาอำเภอนะครับ อำเภอบ้านหมี่นะครับแล้วก็ตำบลสนามแจงนะครับก็สามารถ มากราบขอพรหลวงพ่อท่านได้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็อย่างเดิมนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้เรา ด้วยนะครับ ดูเพื่อความบันเทิงเพื่อความสนุกนะครับในยามว่างนะครับก็ ผมฝากช่องผมด้วยนะครับเพราะว่าเป็นช่องเปิดใหม่ครับช่วยกันกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยครับสำหรับคลิปนี้นะครับ วัดเขาสาริกานะครับมากราบขอพรองค์หลวงพ่อกบนะครับแล้วก็องค์หลวงพ่อโอภาสีนะครับ จบเพียงเท่านี้ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ